วันนี้ช่างบอยก็จะพามาล้างแผ่นกรองแอร์นะครับ ตัวนี้เป็นของ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู วิมานแอร์ ก็จะเห็นเป็นคราบอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวช่างบอยจะแนะนำให้ล้างครับ อันดับแรกเปิดน้ำใส่เลย นี่ครับ เปิดน้ำใส่ให้ทั่วเลยนะครับ ใครมีสไลด์หรือใครมีแฟบนะครับ ก็เอาเทใส่เลยนะครับนี่ นี่เทใส่แบบนี้เลย แต่ที่เราต้องมีคือแปรงนะครับ แต่เราอย่าแปรงแรงนะ เดี๋ยวเขาแผ่นเขาจะขาดนี่ครับ เราค่อยๆแปรงแบบนี้ นี่ นี่แปรงแค่นี้ก็พอ นี่ครับ แปรงแค่คราบเนี่ยเขาจะเป็นคราบเห็นไหมครับนี่พอแปรงปุ๊บคราบอันนี้มันจะออก เดี๋ยวเราค่อยไปล้างน้ำอีกรอบหนึ่ง อ่า นี่ครับเราสามารถถอดออกมาล้างได้ จะทำให้แอร์เราสะอาดนะครับ อันเนี้ยมันจะไม่สกปรกมาก ถ้าเราไม่ล้างตัวนี้เลยเขาฝุ่นเขาก็จะดูดเข้าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปติดอยู่ในเครื่องนะครับสกปรกเลอะ อันนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับนี่แผ่นกรองตัวนี้ อันนี้เป็นของหลวงพี่นะหลวงพี่ส่งมาให้จากภาคใต้ ไม่ใช่ส่งแผ่นกรองมานะ ส่งตัวแอร์มาซ่อมนะครับ ก็เลยต้องล้างให้หลวงพี่หน่อย เห็นแล้วมัน สกปรก นี่ครับนะแล้วเราก็เปิดน้ำใส่ นี่ครับ ถ้าเรามีไดร์เป่าผมเราก็เอาไดร์เป่าผมเป่า ถ้าเราไม่มีเราก็ไปตากแดดนะครับ ตากแดดให้แห้ง นี่เป็นไงครับ เห็นไหมครับ ดีกว่าเดิมเยอะ อ่าเสร็จแล้วหนึ่งอัน ชึบชึบชึบง่ายๆครับนี่ดูแลรักษาทำให้แอร์เราสะอาดด้วยครับ และไม่มีกลิ่นอับด้วย ถ้าเราล้างตรงนี้บ่อยๆนี่ครับก็ประมาณนี้ อันนี้ก็มาแนะนำนะครับสำหรับคนที่ว่าไม่ค่อยล้างนี่ครับ เป็นแนวทางนี่ สะอาดเอี่ยมเหมือนใหม่ออกจากร้านเลยนี่ครับ